กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย เจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัท ผู้ที่ได้ สนใจติดตามรับชมรับฟัง การสาธยาย อรรถกถา ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท บัณฑิต บัณฑิตวรรคที่หก ในเรื่องนี้ก็ในโอกาสนี้ก็จะได้สาธยาย ในเรื่องที่สองของบัณฑิตวรรค ที่หก เรื่องภิกษุ อัสสชิและ ปุนัพพสุกะ พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุอัสสชิและปุนัพพสุกะตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โอวทายานุสาสยะเป็นต้น ก็เทศนาตั้งขึ้นแล้วที่กิดาคีรี ภิกษุลามกผู้ถูก ปัพพาชนียกรรม ดังได้สดับมาภิกษุสองรูปนั้นแม้เป็นสัทธิวิหาริกของพระอัครสาวกก็จริง ถึงอย่างนั้นเธอก็กลายเป็นอลัชชีเป็นภิกษุชั่ว ภิกษุสองรูปนั้นเมื่ออยู่ที่กิดาคีรีกับภิกษุภิกษุห้าร้อยรูป ซึ่งเป็นบริวารของตนล้วนเป็นผู้ชั่วช้า ทำอนาจารหลายอย่างหลายประการเป็นต้น ปลูกต้นไม้กระถางเองบ้างใช้ให้เขาปลูกบ้าง ทำกรรมแห่งภิกษุผู้ประทุษร้ายสกุล เลี้ยงชีพด้วยปัจจัยอันเกิดแต่กรรมนั้นได้ธรรมวาทนั้นมิให้เป็นที่อยู่แห่งพวกภิกษุมีศีลเป็นที่รัก พระศาสดาทรงสดับข่าวนั้นแล้วตรัสเรียกพระอัครสาวกทั้งสองพร้อมด้วยบริวารมา เพื่อทรงประสงค์ทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุพวกนั้นแล้วตรัสว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะเธอพาฉันไปเถิด ในภิกษุเหล่านั้นเหล่าใดไม่เชื่อฟังคำของเธอ จงจงทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น ส่วนเหล่าใดเชื่อฟังคำจงว่ากล่าวพร่ำสอนภิกษุเหล่านั้น ธรรมดาผู้ว่ากล่าวสอนย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ที่ไม่ใช่บัณฑิตเท่านั้น แต่เป็นที่รักที่ชอบใจของบัณฑิตทั้งหลายดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า โอทยานุสาสยะ อสัพพาจะนิวารเย สตังหิโสปิโยโหติ อสตังโหติอัปปิโย ผู้ใดพึงกล่าวพึงสอนและพึงห้ามจากธรรมของอสัตตบุรุษ ผู้นั้นแลย่อมเป็นที่รักของสัตตบุรุษทั้งหลายไม่เป็นที่รักของพวกอสัตตบุรุษ แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าโอวทายะความว่า เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วจึงกล่าวชื่อว่าย่อมโอวาท เมื่อยังไม่เกิดเรื่องชี้โทษอันยังไม่มาถึงด้วยสามารถเป็นต้นว่า แม้โทษจะพึงมีแก่ท่านดังนี้ชื่อว่าย่อมอนุศาสตร์ กล่าวต่อหน้าชื่อว่าย่อมโอวาทส่งทูตหรือศาสตร์ไปในที่ลับหลังชื่อว่าย่อมอนุศาสตร์ แม้กล่าวกล่าวเดียวชื่อว่าย่อมโอวาทกล่าวบ่อยๆชื่อว่าย่อมอนุศาสตร์ อีกอย่างหนึ่งกำลังโอวาทนั่นแลชื่อว่าอนุศาสตร์ พึงกล่าวสั่งสอนอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ บทว่าอาสัพพาความว่าพึงห้ามจากอกุศล พึงให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรม บทว่าสตังความว่าบุคคลเห็นปานนี้นั้น ย่อมเป็นที่รักแห่งสัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น แต่ผู้ว่ากล่าวผู้สั่งสอนนั้นย่อมไม่เป็นที่รัก แห่งพวกที่ไม่เห็นธรรม มีปรโลกอันข้ามล่วงผู้เห็นแก่อามิตรบวชเพื่อประโยชน์แก่การเลี้ยงชีพเหล่านั้นชื่อว่าอสัตตบุรุษ ผู้ทิ่มแทงด้วยหอกคือปากอย่างนี้ว่าท่านไม่ใช่พระอุปัชฌายะ อาจารย์ของพวกเราว่ากล่าวพวกเราทำไม ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุพระอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้ว ฝ่ายพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะไปที่กิดาคีรีนั้น ว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุเหล่านั้น ในภิกษุเหล่านั้น บางพวกก็รับโอวาท ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบางพวกก็สึกไป บางพวกต้องปัพพาชนียกรรม ดังนี้แล เรื่องภิกษุอัสสชิและปุนัพพสุกะจบ ก็เป็นอรรถกถา คาถาธรรมบท บัณฑิตวรรคที่หกเป็นเรื่อง ของพระภิกษุ ที่ชื่อว่าอัสสชิแล้วก็ปุณพสุกะ พระอัสสชิในที่นี้ไม่ใช่พระอัสสชิในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะแต่เป็นพระอัสสชิซึ่งเป็น ลูกศิษย์หรือเป็นสัทธิวิหาริกที่ พระ มหาโมคคัลลานะท่านบวชให้ นะ ดังนั้นคนละคนกันนะ ต้องทำความเข้าใจว่าคนเนี่ยมีชื่อเหมือนกัน มากนะ บางคนก็ บวชเข้ามาแล้ว ก็ประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาธรรม รักษา เชื่อฟังคำสอนของ อุปัชฌาจารย์ นะ แล้วก็ปฏิบัติตามได้เป็นอย่างดีอย่างเช่นที่ได้ สาธยายไปเมื่อวานตอนเย็นในเรื่องของราธ ภิกษุราธเถระ ก็เป็นพระภิกษุที่บวชในตอนอายุแก่แล้วอายุมากแล้วบวชตอนอายุจะเจ็ดสิบแล้วแหละ ที่ ท่านไปอยู่วัดนะพระราธะเนี่ยราธพราหมณ์ไปอยู่วัดนาน แต่คือท่านอยากจะบวชแต่ไม่มีพระรูปไหนบวชให้ เพราะว่าพระโดยส่วนใหญ่เนี่ยอายุน้อยกว่าราธพราหมณ์เนี่ย พออายุน้อยกว่าเนี่ยเป็นอุปัชฌาย์ที่อายุน้อยคนที่จะมาบวชเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากจะบวชให้เพราะว่าเกรงว่าบวชแล้วเนี่ย จะสอน อนุศาสตร์จะอบรมสั่งสอน ลูกศิษย์ไม่ได้ว่างั้นเพราะว่ามีอายุมากกว่ารุ่นพ่อรุ่น ลุงอะไรประมาณนี้นะรุ่นพ่อรุ่นตา ก็ก็เลยพูดง่ายๆว่า ไม่ต้องการไม่อยากจะบวชให้ แต่ราธพราหมณ์เนี่ยพอบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็ โอ้เชื่อฟังคำสอนของพระสารีบุตรอย่างดีนะแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพียงแค่ใช้เวลาแค่สามวันเท่านั้นนะเจริญ นมัสการ พระอาจารย์รณยุทธ แล้วก็เจริญพรคุณครูจ๋า แล้วก็ อันนะชนิการจิตเพชรที่ติดตามรับฟังนะ ก็ได้โอกาสในการสาธยายธรรมแล้วก็จะอธิบายว่า เรื่องราวของอัสสชิและปุณพสุกะเนี่ยเป็นยังไง ก็เป็นพระภิกษุที่ จะว่า ผิดร้ายแรงจน มันเป็นแค่ปาจิตตีย์ ก็คือ ภิกษุสองรูปนี้เนี่ย เป็นพระภิกษุที่เรียกได้ง่ายๆว่า ปลูกต้นไม้แล้วก็ คือปลูกต้นไม้ แจกโยมอ่ะ เพื่อหวังลาภสักการะนะ เรื่องราวมีอยู่ว่าภิกษุสองรูปนั้นแม้เป็นสัทธิวิหาริกก็คือเป็นลูกศิษย์ของ อัครสาวกก็คือพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยแต่ภิกษุสองรูปนั้นกลายเป็นอลัชชีหรือภิกษุชั่ว นะรุนแรงนะ ภิกษุสองรูปนั้นที่อยู่ที่กิดาคีรีกับ เหล่าภิกษุอีกห้าร้อยเนี่ยเป็นบริวารของสองรูปนั้นเนี่ยเป็นผู้ชั่วช้าทำอนาจารหลายประการอย่างเช่น ปลูกต้นไม้กระถางบ้างให้ใช้ให้ ชาวบ้านปลูกบ้างทำกรรมแห่งภิกษุประทุษร้ายสกุลก็คือ เข้าไปอะไรประจบสกุลประจบตระกูลน่ะ ก็คือไปประจบอย่างเช่นว่า โยมจะทำอะไรก็ไปช่วยเหมือนกับว่าเป็นเป็นผู้รับใช้เป็นทาสของโยมอ่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้แจกโยมหรือว่าใช้โยมปลูกต้นไม้อะไรประมาณเนี้ยนะ เลี้ยงชีพด้วย ด้วยลาภสักการะที่ชาวบ้านเขาให้ นะ โดยที่ไม่ได้เลี้ยงชีพด้วยการ บิณฑบาตขอข้าวชาวบ้านนะ ดังนั้นก็เลย เรื่องก็ทราบถึงพระพุทธเจ้า พอเรื่องทราบถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เลยทรงเรียกประชุมแล้วก็ ส่งพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของภิกษุสองรูปนี้ ไปเพื่อ ก็เรียกได้ว่า บริหารจัดการให้ให้ละให้เลิกกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรน่ะพูดง่ายนะ บางรูปก็เมื่ออัครสาวกสองรูปไปแล้วเนี่ยบางรูปก็ ลาสิกขาออกไป บางรูปก็ อยู่กรรม นะทำปปาชนียกรรมแล้วก็ ไอ้สำนึกตนน่ะพูดง่ายๆนะพระพุทธเจ้าก็เลย ก่อนที่จะส่งไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับ พระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะบอกว่า เธอเป็นผู้ไปกล่าวสอนภิกษุเหล่านี้เนี่ย ก็ ภิกษุที่เป็นบัณฑิตเขาก็จะเชื่อฟัง เห็นว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็จะว่านอนว่าง่ายสอนง่ายว่านอนสอนง่ายนะแต่ถ้าภิกษุที่เป็นอสัตตบุรุษก็คือภิกษุที่เป็นนันทพานน่ะ ก็จะ ไม่ยอมรับคำสอนคำเตือนนะ ดังนั้นอย่างที่เรื่องของพระราธพราหมณ์เนี่ยราธเถระเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าผู้ กล่าวสอนผู้กล่าวเตือนผู้กล่าวตำหนิเราเนี่ย เขามีความปรารถนาดีให้เราได้รู้ ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไร ถูกอะไรผิดอะไรทำได้อะไร ทำไม่ได้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเงี้ยนะ เขาก็จะยอมรับฟังเชื่อ รับฟังคำสอนนะ เขาก็จะเห็นว่าเราเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้กับ เขานะ หรือมีคนมากล่าวสอนมาเตือนสติอะไรเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนร่วมงานเป็นพี่เป็นน้อง นะหรือแม้กระทั่งเด็กๆเนี่ยมาเตือนสติเรา เอ่อ เมื่อเรากระทำอะไรที่ ไม่เหมาะไม่ควรนะ เราก็ควรที่จะรับฟังเอาไว้มันเป็นประโยชน์ฝ่ายเดียวเลยนะถ้า ย้อนกลับไปดูที่ ราธะเถระเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ดูก่อนอานนท์เราจะกล่าวคม ดูก่อนอานนท์เราจะกล่าวยกย่องผู้ใดเป็นสาระผู้นั้นจักดำรงอยู่ได้ นะ ก็คือว่าคนที่เห็นว่าคนที่มากล่าวสอนมากล่าวเตือนสติเราเนี่ยเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ยอมรับฟังด้วยดีนะก็สามารถที่จะดำรงตนอยู่ ในศาสนานี้ได้ก็สามารถที่จะเป็นคนดีที่สามารถพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นมาได้ ส่วนคนที่ เมื่อมีคนมาเตือนมากล่าวสอนแล้วไม่เชื่อฟังเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในศาสนานี้ได้หรือว่าถ้าเป็นญาติโยม มีเพื่อนมาเตือนแล้วไม่ยอมฟังนะ ก็อยู่ลำบากอะนะอยู่ทำงานก็ลำบากอะอาจจะมีหัวหน้ามาเตือนแล้วรุ่นพี่มาเตือนแล้วเพื่อนมาเตือนแล้วว่าเธอทำอย่างนี้ไม่ดีนะ เออเธอพูดอย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างเนี้ยแล้วก็ไม่ฟังดื้อดึงถือทิฏฐิมานะว่าฉันเก่งฉันดีฉันทำถูกเนี่ย ก็อยู่ยากนะ ก็ไม่มีใครที่จะ มากล่าวสอนกล่าวเตือนเราอีกต่อไปแต่ถ้าเราเชื่อฟัง คำเตือนเหล่านั้นเนี่ย บุคคลเหล่านั้นก็จะเออ เตือนครั้งแรกแล้วบอกครั้งแรกเออรับฟังดีนะ คนคนนี้สอนได้ บอกได้เตือนได้พัฒนาได้ อย่างนี้ต่อไปเราประมาทพลาดพลั้งหรือผิดพลาดอะไรไปเขาก็มาบอกมาเตือนมาช่วยเหลือเราอีก นะเพราะว่าเราเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่าย นะเป็นคนที่ รับฟังความคิดความเห็น ของคนอื่นในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศล อันนี้ก็การใช้ชีวิต ในโลกมนุษย์เราเนี่ย เป็นสัตว์สังคมดังนั้นเรา ถ้า อยู่กับคนอื่น ด้วย ก็เรียกได้ว่าดูแบบอย่างที่ดีนะเราได้ไอดอลหรือว่าได้ตัวอย่างที่ดีนี่ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับเรา แล้วก็ได้คนดีมาเป็น เอ่อเป็นแบบอย่างมาว่ากล่าวตักเตือนมาแนะนำมาสอนอะไรเราเนี่ย เรารับฟังไว้ได้นะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องหรือแม้กระทั่งเด็กๆเนี่ยบางทีเรา ประพฤติอะไรไม่เหมาะไม่ควรพูดอะไรไม่ งามไปเนี่ยเด็กๆมาเตือนเราเนี่ย นะเรา เออก็เป็นประโยชน์อย่างนี้ต่อไปเขาก็มาเตือนเราอีกได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวนะไม่มีอะไรเสียหายถึงแม้ว่าเราอาจจะอายุมากกว่าอาจจะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเด็กๆมาเตือนนะดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยในวันมหาปวารณาเนี่ยนะ หรือเรารู้จักในวันออกพรรษา วันมหาปวารณาเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เลยว่าให้ทำ อุโบสถกรรมแล้วก็ ให้ปวารณาตนกันก็คือว่า อยู่ในวัดเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ด้วยพระอยู่ด้วยกี่รูปเนี่ย ก็ปวารณาออกพรรษาก็เปิดโอกาสให้ ให้ทุกคนทุกรูปเนี่ยมาว่ากล่าวตักเตือนกันได้ อย่างเช่นอะไรล่ะ อย่างเช่นอาจจะมีพระ ที่อาวุโสก็คือว่า พรรษาน้อยกว่าบวชหลังเราอ่ะ อาจจะมาสะกิดเราเตือนสติเราว่า เอ้หลวงพี่วันก่อนผมเห็นหลวงพี่ เอ่อ ไล่หมาด้วยเอาไม้ไล่ตีอย่างนี้ผมว่า ดูแล้วไม่เหมาะสมนะ เราก็รับฟังแล้วก็อ๋อขอบคุณนะที่มาเตือนผมจะได้ จะได้ มีสติต่อไปจะได้ไม่ทำอย่างนั้นอีกแค่ส่งเสียงตวาดออกไปไล่มันไปแค่นั้นพออย่างเงี้ยนะจะได้ไม่เผลอสติไปใช้เอาไม้มาไล่ตีอะไรประมาณเนี้ยนะเขาเรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้อันนี้ ความเป็นจริงแล้ว โยมก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะแต่ว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าอ๋อ ฉันขอโอกาสนะให้ ให้เธอมา ว่ากล่าวตักเตือนฉันได้นะฉันมีความประมาทพลาดพลั้งพูดอะไรไม่ดีทำอะไรไม่ถูกต้องไปก็มาเตือนสติฉันด้วยนะ อันนี้ก็นำไปใช้ได้กับทุกคนนั่นแหละหรือแม้กระทั่ง ครับ พระอาจารย์เองเนี่ย ในขณะที่ไปสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนะไม่ว่าจะโรงเรียนปากเกร็ด หรือว่าชลประทานวิทยา ก็ บอกครูไว้เลยนะ สั่งครูไว้เลยแหละ ว่า ในหมวดนะว่าถ้ามีอะไรที่ไม่เหมาะสมอาจารย์พูดอะไรไป บกพร่องไม่ดีไปหรือว่าควรที่จะปรับปรุงพัฒนาก็ให้บอกว่ากล่าวตักเตือนหรือให้ชี้แนะกันได้นะเพราะว่า คุณครูหลายๆท่านเนี่ยก็มีอายุการมากกว่านะอายุห้าสิบกว่า นะใกล้เกษียณอย่างเงี้ย มีอะไรที่ควรที่จะเพิ่มพูนพัฒนาความรู้ศักยภาพเนี่ยก็ให้บอกกันด้วยนะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็สั่งคุณครูประทินเอาไว้นะคุณครูประทินพ่วงแพรเนี่ย บอกว่าถ้ามีการ มีคอร์สในการแนะนำการสอนทำสื่อออนไลน์อะไรเนี่ย ก็ให้ ก็ให้ส่งลิงก์ก็ให้บอกมาด้วยจะได้เข้าไป ศึกษาเรียนรู้ด้วยนะพัฒนา ศักยภาพในการที่จะสอนออนไลน์กับเด็กๆด้วยเนื่องจากว่า ตอนนี้ก็สอนออนไลน์นะแต่ว่าโรงเรียนปากเกร็ดนี่ไม่ได้สอนเพราะว่าคุณครูประทิน แกสอนเองนะ ก็ต้องรอดูว่า ได้ไปสอนที่โรงเรียนเมื่อไหร่หรือว่าคุณครูประทินดูว่า เหมาะที่จะสอนออนไลน์เมื่อไหร่อันนี้ก็ แล้วแต่ก็สามารถพัฒนากันได้ สามารถที่จะบอกชี้แนะ ตักเตือน นะพูดคุยกันด้วยธรรมนะเป็นการชี้แนะชักจูงแล้วก็เป็นการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันด้วย นะไม่ใช่เฉพาะใน ในช่อง เอ่อ เฟซบุ๊ก นะ การออนไลน์เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ เป็นไลฟ์สดใน ช่อง YouTube ด้วยก็ชื่อสำราญ ครุฑสุวรรณนั่นแหละแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ก็ได้มีโอกาสไลฟ์สด เนื่องจากว่ามีคนติดตามใน TikTok เนี่ยครบพัน ก็เลยไลฟ์สดใน TikTok ด้วย นะก็ชื่อ ชื่อสำราญ ครุฑสุวรรณนี่แหละแต่ว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ ก็สามารถพิมพ์เข้าไป หา ติดตามกันได้ก็คงจะไลฟ์สดในช่วง ค่ำๆกลางคืนนั่นแหละเพราะว่าในช่วงกลางวันอย่างนี้ก็ จะใช้โอกาสนี้เนี่ยในการสาธยายอรรถกถา ขุททกนิกายคาถาธรรมบทบัณฑิตกวรรคที่หกนะหรือว่า อาจจะมีอธิบายขยายหัวข้อธรรมะ บ้างในบางครั้งถ้าสะดวกนะ ดังนั้น โอกาสนี้ก็เรื่องที่ได้สาธยายมาก็เป็นเรื่องของพระภิกษุอัสสชิแล้วก็ปุนัพพสุกะที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม เราก็ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันได้นะเพื่อที่จะได้ช่วยกัน สังเกตสังกาแล้วก็จะได้ช่วยกันเตือนสตินะเมื่อมีพระภิกษุ บางรูปสามเณรบางรูปที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม แต่ไม่ใช่ว่าไปด่าบริพาทไม่ใช่นะแต่เป็นการเตือนสติท่านนะให้ท่านเนี่ยได้มีสติ ในการที่จะดำรงตนให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยนะไม่ใช่ว่าบอกให้โยมไปพอเห็นพระประพฤติตัวไม่เหมาะสมแล้วไปชี้หน้าด่าท่านไม่ใช่นะ เพราะเป็นการ ประพฤติตัวไม่เหมาะสมอย่างหนึ่งเหมือนกันดังนั้นก็เตือนสติกัน เมื่อคืนไลฟ์สดก็บอกโยมไว้ ว่ามีอะไรคำพูดหรือว่ากิริยาอะไรไม่เหมาะสมก็ให้เตือนด้วยให้บอกได้นะเปิดโอกาสภาวนากันอย่างนี้ จะได้อยู่กันด้วยความ เรียบร้อยนะทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็ญาติโยม นะพึ่งพาอาศัยกันพระก็ต้องพึ่งพาอาศัยโยม พระเมื่อพึ่งพาอาศัยโยมแล้วก็จะได้นำหัวข้อธรรมะ มาสาธยายอธิบายโยมฟังเพื่อเป็นที่พึ่งของกันและกันได้ นะดังนั้น โอกาสนี้ในเรื่องของ พระภิกษุอัสสชิแล้วก็ปุนัพพสุกะ ก็ ยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ บุญกุศลอันใดที่ อาตมาภาพได้กระทำดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับ ผู้มีพระคุณทั้งหลายมีมารดาบิดา ปู่ตายายาย แล้วก็คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ได้อนุโมทนาบุญรับส่วนบุญนี้ ในทำนองเดียวกันบุญกุศล ที่ได้สาธยายมาแล้วก็จงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านผู้ที่ติดตามให้เพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาดวงตาเห็นธรรมบังเกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกท่านเจริญพร